สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง Kuvings Thailand นะคะ เรามีเครื่องสกัดเย็นรอบต่ำนะคะ รุ่นล่าสุดมาให้ได้ใช้งานดูนะคะ นี่เลยหลังจากที่เห็นเครื่องรุ่น REVO 830 ตัวนี้นะคะ ไม่ทราบว่ามันมีดีไซน์เป็นยังไงบ้างคะที่พี่กิ้วเห็น
ก็ เห็นรุ่นนี้มาใหม่เนาะน่าสนใจมากเพราะว่ามีข้างในเนี่ยเหมือนมีตัวมีดตัดให้ด้วยอ่ะดูแล้ว น่าจะทำงานง่ายแล้วหลังจากที่ได้ใช้ก็โอเคค่ะ
มีดีไซน์ที่ใช้งานได้ง่ายอะค่ะ ง่ายกว่าตัวเก่าอะค่ะ แล้วก็สะดวกด้วย ก็ดูแข็งแรงอะค่ะ แล้วก็ขนาดกว้างค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่พี่กิ้วได้ทดลองใช้เครื่องนี้แล้วอะค่ะ พี่กิ้วรู้สึกว่าเครื่องนี้มันแตกต่างจากรุ่นก่อนที่พี่กิ้วใช้ยังไงบ้างอะคะ
ตัวนี้ ใช้งานง่ายเนื่องจากว่าเราไม่ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะเราใส่เข้าไปเลยเป็นชิ้นก้านยาวๆอย่างพวก celery แครอทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอย่างแอปเปิลอย่างเงี้ยเราก็ใส่เป็นปกติด้านหลังข้างบนอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัว ก้านของคะน้ากับตัวก้าน celery อย่างเงี้ยเข้าไปได้เพราะว่ามันจะมีตัวบดตัดให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งชอบมากร่นระยะเวลาในการทำงานเยอะเลยทำให้แบบการทำงานง่ายขึ้นอย่างที่บอกเนาะก็คือเวลาสกัดเงี้ยลูกค้าที่เข้ามาให้เราสกัดบางทีก็จะขอความเร็วนิดนึงแล้วก็การทำงานมันก็จะเร็วขึ้นทำให้แบบสกัดได้เร็วขึ้นชอบตรงนี้เลย
แตกต่างค่ะ แตกต่างมากเลย เพราะว่าตัวนี้สามารถแบบว่าร่นเวลาลงได้ค่ะ แล้วก็กากสับปะรดก็ไม่ติดค่ะ เพราะว่าตัวนี้มีตัวที่ตัดให้ค่ะ อย่างผักคะน้าเคลค่ะ สับปะรดที่เป็นกากใยติดอะค่ะ อันนี้ก็จะระบายออกได้ดีกว่าค่ะ เครื่องตัวเก่า แล้วก็ส่วนการเปิดค่ะ เปิดได้ง่ายกว่าค่ะ เปิดฝาใช้งานได้ง่ายกว่าเครื่องตัวเก่าค่ะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดค่ะ ใช้งานง่ายค่ะ สะดวกกว่าค่ะ
ประทับใจอะไรบ้างคะกับเครื่อง Kuvings ตรงเนี้ยค่ะ
ตัวนี้เหรอปกติ ของยี่ห้อ Kuvings ทั้งทุกรุ่นเลยนะพี่ชอบเพราะว่าหนึ่งคือเวลาสกัดน้ำออกมาเนี่ยจะได้น้ำที่แบบรสชาติแบบ ดีมากเหมือนกับว่าเป็นผลไม้ได้ทานผลไม้สดแท้ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะรสชาติออกมาไม่เปลี่ยนสองก็คือไอ้ตัวที่เป็นกากเนี่ย คัดออกมาแล้วเนี่ย กากมันแห้งแห้งมากแสดงว่ามันได้ ตัวน้ำออกมาเนี่ยได้ปริมาณเยอะนะ แล้วก็การทำงานโอเคหนึ่งแล้วก็ บริการหลังการขายก็ดีดีชอบ
ค่ะและอยากให้พี่กิ้วแนะนำเทคนิคในการเลือกซื้อเครื่องสกัดสำหรับผู้ที่สนใจหน่อยอะค่ะว่าเขาควรจะต้องดูตรงไหนบ้างอะค่ะ
อืมค่ะก็นี่แหละค่ะก็คือหลักๆง่ายๆเลยดูวัสดุที่เขาทำมาเนาะว่าเป็นแบบไหนแล้วก็รูปทรง สองก็คือการใช้งานว่าสะดวกไหม ล้างง่ายไหมอ๋อที่ชอบตัวนี้ก็คือแบบล้างง่ายด้วยนะคะแล้วก็ได้รสชาติออกมาที่เป็นผลไม้แบบ ชัดเจนสองก็คือตัวที่เป็น กากเนี่ยจะต้องแห้งนะคะ รับประกันกี่ปีและบริการหลังการขายดีไหมค่ะ
ก็ขอแนะนำเป็นเครื่องนี้ค่ะ เพราะว่าเครื่องนี้สะดวกสบายมากค่ะ ลดเวลาด้วย
ค่ะทางเราต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อแนะนำที่ได้เสนอกับทางเรามานะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ